ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆเราก็สอนรับของฟรีเยอะมากนะครับน้องแล้วก็ยังจำได้หรือเปล่านะครับน้องๆกิจกรรมที่พี่ให้โหวตเมื่อวานนะครับน้องก็คือเป็นกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเองนะครับน้องก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามให้แล้วก็โหวตนะครับไม่ใช่โหวตเสียก็คือตอบคำถามให้แล้วก็แจกให้เลยละกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้มีแจกของแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องเราก็จะมาสอนรับของฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆมาเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับน้องก็คือหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตรไกน่ามูลค่า สามร้อย บาทนะครับเนาะหรือว่าตีเป็นเพชรนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็ถือว่าแจกเพชรละกันนะครับเนาะหนึ่งพันหกสิบ เพชรสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็คือส่วนการแจกก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆจะเป็นตัวเลขบัตรกาลีน่านะครับเนาะอยู่ในคลิปนะครับก็เป็นตัวจางๆนะครับเนาะก็ดูกันดีๆนะครับเนาะตาดีก็ได้ไปนะครับน้องๆหนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะวันนี้พี่มาแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลีน่ามูลค่า สองร้อย บาทกับตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็รับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็คือวันนี้ก็มีแจกเพชรนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมก็มีแจกเพชรอีกนะครับน้องๆเราก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็มีทั้งชุดฟรีๆตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้แล้วนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็สัปดาห์หน้านะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือถัดจากกิจกรรมปัจจุบันนะครับเนาะกิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีการสะสมโทเค็นด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลก skin ปืนได้นะครับน้องๆที่สามารถรับได้ถาวรเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถแลกของฟรีได้เยอะมากนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะครับน้องๆว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับเนาะกับโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากเล่นจริงๆนะครับน้องๆสามารถอัปเดตนะครับเนาะหรือว่าเข้าไปในเซิร์ฟอินโดได้เลยนะครับเนาะวันนี้เซิร์ฟอินโดสามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะเราก็สำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือมีให้เล่นเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของ skin ปืนแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็มีทุก skin ปืนนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนแรกๆนะครับน้องๆก็คือมีครบเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค มังกรนะครับเนาะสกาชมพูนะครับน้องๆเราก็ เอ็ม โฟร์ ก็มีนะครับเนาะแล้วก็มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับน้องๆก็เลือกเล่นได้เลยนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนตัวไหนนะครับน้องๆก็สามารถรับไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่เสียดายนิดนึงนะครับเนาะไม่ได้ถาวรนะครับน้องๆเป็น skin ปืนเป็นวันนะครับเนาะก็จะเป็นมานี่เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถแลก skin ปืนได้จริงๆครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีโทเค็นสีทองตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถแลก skin ปืนได้ถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นข่าวล่วงหน้าเลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับที่แบบว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้นะครับน้องๆก็คือค่า ห้า kill เท่านั้นนะครับเนาะเราก็ สิบห้า kill นะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะเราก็ถ้าอยากได้การ์ดทองนะครับน้องๆก็คือค่าไปเลยนะครับเนาะยี่สิบห้า kill เท่านั้นนะครับน้องๆเราก็ถ้าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็ฆ่าไปเลยนะครับเนาะก็คือสังหารศัตรูไปเลยนะครับน้องๆก็อยู่ที่ สามสิบห้า kill เท่านั้นนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเล่นง่ายๆนะครับเนาะลงไปฆ่าคนใน map ให้ได้นะครับน้องๆเราก็ออกมารับ skin ปืนได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนถาวรเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะในเซิร์ฟอินโดนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆก็คือได้เอามาขายในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับในเซิร์ฟอินโดได้นะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้มาแจกให้แล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือโทเค็นสีทองตัวนี้นะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของสามารถนะครับเนาะแลกชุดได้นะครับน้องๆเราก็แลกนี้ได้นะครับเนาะก็คือเป็นท่าทางของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะยังสามารถแลกได้นะครับน้องๆก็เป็นบัตรสร้างห้องสองใบนะครับเนาะที่แบบว่าเซิร์ฟเราตอนนี้นะครับน้องๆก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็ของฟรีนะครับน้องยังมีอีกนะครับน้องๆก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าใช้โทเค็นสองตัวนี้นะครับน้องๆเพื่อแลกนะครับเนาะก็เป็นโทเค็นโล่นั่นเองนะครับน้องๆก็คือมีโล่เงินกับโล่ทองนั่นเองนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าใช้เพื่อแลกชุดตัวนี้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับของฟรีได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็ถ้าถามว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราหรือเปล่านะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็ถัดจากกิจกรรมปัจจุบันตอนนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือสิ่งที่สายฟรีจะได้นะครับน้องๆก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะเป็นการ์ดทองนะครับน้องๆก็คือรับการ์ดทองไปเลยนะครับเนาะแปดร้อยใบนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของแผนที่นะครับเนาะเราก็ ชุดฟรีๆนะครับเนาะ skin สัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับน้องๆที่แบบว่าจะสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่ากล่องศพฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าของฟรีมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ของฟรีนะครับน้องๆก็อดใจรอนะครับเนาะเล่นกิจกรรมตัวนี้ไปก่อนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมปัจจุบันไปก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมถัดไปนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็มีทั้งชุดฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีทั้ง skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนถาวรก็มีนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของฟรีในอนาคตนะครับเนาะยังจะมาแจกให้เรื่อยๆนะครับน้องๆแล้วก็พี่จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะว่าในอนาคตนะครับจะมีของฟรีอะไรบ้างนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสายฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับน้องๆแล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับเนาะก็มีแจกเพชรด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับน้องๆก็รีบกดติดตามตอนนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin สัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆที่สามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับน้องๆว่า skin สัตว์เลี้ยงสวยแค่ไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับน้องๆมีหมัดเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับน้องๆก็คือถ้าเต็มสิบนะครับเนาะพี่ให้เต็มสิบเลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะก็มีอันนี้ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีบัตร อีโว ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับของฟรีๆได้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับน้องๆเราก็แจกฟรีเยอะมากนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆถ้าใครอยากเล่นนะครับเนาะก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับน้องๆกิจกรรมปัจจุบันออกไปนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะเข้ามาแทนเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นข่าวสารใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะมีแจกบัตร Garena นะครับน้องๆมูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้เพชรวันนี้มีแจกแน่นอนนะครับน้องๆเดี๋ยวบัตร Garena นะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเนาะก่อนที่จะไปรับบัตร Garena นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกสัปดาห์มีแจกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับที่ชนะก็คือเป็นบัตร Garena มูลค่าสามร้อยบาทเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะว่าเลขบัตร Garena นะครับน้องๆก็คือจะเป็นตัวจางมากนะครับเนาะใครตาดีใครเร็วใครได้นะครับน้องๆก็ถ้าใครได้นะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าได้ไปนะครับเนาะก็คือ หนึ่งพันหกสิบ เพชรเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆมาเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆ นี่เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ดูกันดีๆก็เป็นเลขบัตร Garena นะครับเนาะสามารถเอาไปเติมได้เลยนะครับวงน้องก็คือเข้าไปในเว็บนะครับเนาะหรือว่า Google Chrome นะครับวงน้องแล้วก็พิมพ์คำว่าเติมเกม Free Fire นะครับเนาะแล้วก็มันจะขึ้นเว็บขึ้นมานะครับวงน้องก็สามารถเติมได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเลขบัตร Garena นะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปแล้วกลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้พี่มาแจกนะครับวงน้องก็คือ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนั่นเองครับเนาะก็คือเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องบัตรพี่ก็มาแจกแล้วนะครับน้องๆแล้วก็มารายงานของฟรีให้ดูแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย